คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ข้อความล่าสุดของคุณ ทำให้เขารู้สึกยังไงบ้าง เอามาดูเป็นยังไงบ้าง สับสนว้าวุ่นในใจ ไม่รู้จะทำยังไงดี ไม่รู้ส่งอะไรไป ไปสะกิดต่อม ไปสะกิดความรู้สึกทำให้เขาแบบหลายอย่างมันตีกันในหัวไปหมดนะคะ เขารู้สึกว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขามันคงไม่ง่ายแล้วสินะ แต่ก่อนเขาอาจจะเคยเป็น คนที่สามารถควบคุมความสัมพันธ์ได้ตลอดเนาะ แต่ตอนนี้แบบเหมือนเขารู้ว่าคุณอาจจะไม่ได้แบบ อยากจะอยู่ในจุดนั้นน่ะ อีกต่อไปแล้วนะคะ ข้อความล่าสุดของคุณทำให้เขารู้สึกยังไงบ้าง มันมีความรู้สึกแบบ กดดันนะคะ รู้สึกเครียดเนาะ แล้วก็ข้อความนั้นนะมันวนๆนะคะ รีเพลย์ในหัวเขานะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็มันมีการเอากลับไปคิดเหมือนกันว่า สิ่งที่คุณสื่อออกมาเนี่ย เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอ นะคะ คือก่อนหน้านี้ก็อาจจะทำอะไรตาม อำเภอใจตัวเองเนาะ ไม่ค่อยสนใจอะไรคุณ แล้วเขาอาจจะคิดว่าคุณไม่เป็นอะไร แต่ข้อความล่าสุดของคุณอาจจะพูดถึงอะไรสักอย่าง กับสิ่งที่เขาอาจจะไม่น่ารักอะค่ะ แล้วแบบมันมีการคิด เยอะมากเลยนะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง คุณ อาจจะเคย โฟกัสที่เขา หรือจดจ่อเรื่องของเขา คือมีแต่เรื่องของเขาอะในหัวเต็มไปหมดนะคะ แต่ข้อความล่าสุดที่ว่าเนี่ย มันเหมือนเขารู้สึกว่าคุณอาจจะวางมือ จากเรื่องของเขา คือไม่อยากจะคิดเรื่องของเขา ไม่อยากจะเอาเรื่องของเขาเนี่ยไปในหัวแล้ว เพราะว่าคุณรู้สึกคุณไม่ไหวแล้วอะ ทีเนี้ยในความที่เขารู้สึกว่าคุณอยากจะเอาเขาออก จากใจของคุณ จากความคิดคำนึงของคุณอะ นั่นหมายถึงว่าคุณพร้อมที่จะออกไปใช้ชีวิตของคุณละ มันทำให้เขาเก็บไปคิดเยอะมากนะ นะคะ ข้อความล่าสุดของคุณเนาะ ทำให้เขารู้สึกไงบ้าง ทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำตัวไม่ถูก หรือเขารู้สึกว่าคุณน่ะกำลังเลือกที่จะเดิน หรือ ลบ เขาไปจากหัวใจคุณ หรือเลือกที่จะลืมเขาออกไปจากชีวิตนะคะ หรือแม้กระทั่ง เขารู้สึกว่าคุณน่ะ จำทุกการกระทำ ที่เขาเคยทำไว้กับคุณน่ะ เยอะมากไม่ว่าจะเป็นด้านน่ารักหรือไม่น่ารักอะไรก็ตามแต่นะคะในขณะที่เขาอะระหว่างทางเนี่ยอาจจะหลงลืมในการมีอยู่ของคุณนะคะในชีวิตเขาเนาะทีเนี้ย มันทำให้เขาตระหนักรู้เหมือนกันนะว่า ทำไม เขา ละเลยคุณล่ะทำไมเขาหลงลืมคุณล่ะในช่วงเวลาที่คุณกับเขาอะได้อยู่ร่วมกันนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเริ่มดึงตัวเองกลับมา อยากจะมารักตัวเองละอยากจะมาสนใจตัวเองละ คุณอาจจะสนใจเขาเยอะมาก ให้เขาเยอะมากกว่าให้ตัวเองด้วย แต่ข้อความล่าสุดมันมีนัยยะอะไรสักอย่างไม่รู้ตัดรอนหรือ แสดงความชัดเจนอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่คุณแบบ ไม่ใช่ไม่เอา หรือพร้อมจะใช้ชีวิตอะ เขารู้สึกว่าเหมือนคุณกำลังอยากจะเลือก ตัวเองเลือกไปใช้ชีวิตตัวเองอะด้วยการที่หันกลับมา โอเคเติมเต็มตัวเองก็ได้ลืมฉันใช่ไหมละเลยฉันใช่ไหม ไม่เห็นสิ่งที่ฉันทำให้ใช่ไหมโอเคได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะดึงตัวเองกลับมาเขาเริ่มสัมผัสนะคะถึงพลังงานตรงนี้ของคุณได้เนาะ เขารู้สึกว่า เขา คงทำให้คุณรู้สึกไม่เป็นที่ต้องการสินะ ทั้งที่จริงๆอะ ตอนที่อาจจะดีๆต่อกันเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่แสนพิเศษมากมาย ช่วงเวลาที่มีอารมณ์เสน่หามากมาย แต่มันอาจจะถูกกลืนกินไปด้วยอะไรก็ตามแต่ ปัจจัยภายนอกเขาอาจจะไปสนใจเรื่องอื่นหรือคนอื่นมากกว่าคุณอะไรเงี้ยสักอย่างนะคะแล้วก็เขาเริ่มรู้สึกว่าคุณอาจจะเริ่ม ลด ความรู้สึกที่มีให้เขาอะน้อยลงไปทุกทีทุกที คุณเริ่มหมด passion กับเขาอะคุณอาจจะเคยรัก นะคะเต็มไปด้วยความปรารถนา มี passion นู่นนี่นั่นแต่ข้อความล่าสุดมันเหมือนกับคุณแบบ พอละ เหมือนใจฉันเริ่ม ลดน้อยลงและอยากจะหันมามี passion นะคะไปทำอะไรเพื่อตัวเองมากกว่าเนาะ นะคะ มันทำให้เขาสะเทือนเหมือนกันนะว่าทำไมตอนนั้นเขาไม่ ทำอะไรหรือมอบในสิ่งที่คู่ควรกับคุณหรือ ทำให้คุณรู้ว่า เขาอะมีใจหรือรักคุณ คือเขาอาจจะมีใจหรือมีความรักแหละ แต่เขาไม่แสดงออก เขาคิดว่าคุณคงเข้าใจ หรือบางทีเขาคิดว่าเราก็อยู่กันมาเราก็น่าจะรู้จักกันดี แต่เขาลืมไปว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันต้องมีการหล่อเลี้ยงเหมือนกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำการใส่ใจนะคะ เหมือนต้นไม้อะมันต้องมีการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ไม่งั้นต้นไม้มันก็จะไม่ผลิดอกออกผลงอกงามใช่ แต่เขาละเลย เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าทำไมเขาละเลยในการแสดงออกนะคะ ซึ่งการทนุถนอมความสัมพันธ์คุณอาจจะแสดงนะ คุณอาจจะพยายามทำว่าคุณถนอมรักนี้ใส่ใจเขา เขาเป็นที่รัก แต่ว่าเขาอาจจะได้รับจนชินนะคะ ก็เลยแบบให้คุณน้อยกว่าที่คุณให้เขา จนทำให้คุณรู้สึกว่าฉันไม่เป็นที่ต้องการ โอเค งั้นฉันไม่มี passion กับสิ่งอื่นก็ได้ อย่างเงี้ยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะ พูด ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณเก็บไว้มาเนิ่นนานนะคะ และเขาก็แบบแอบจึกหรืออึ้งเหมือนกันว่า ขนาดนี้เลยเหรอ คุณเก็บ ความรู้สึกมาเนิ่นนานขนาดนี้เลยเหรอ หรือเขาทำให้คุณต้องแบบรู้สึกขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยนะคะ เขาน่ะ ระหว่างทางเขาอาจจะไปโฟกัส สิ่งอื่นเนาะความสำเร็จการที่เป็นที่นับหน้าถือตาจากคนในวงสังคมของเขาการได้รับการมีชื่อเสียงแต่ลืมคนข้างใจข้างกายลืมให้เวลา ลืมแบบทนุถนอมความรักความสัมพันธ์นะคะ หยอดน้ำตาลเติมความหวานให้คนรักแต่แบบมัวแต่ ไปขับเคลื่อนชีวิตด้านอื่นบางคนอาจจะดูเหมือนไป flirt กับคนอื่นด้วยอาจจะไม่ flirt ก็ได้ค่ะแต่ว่าด้วยงานเขาอาจจะต้องติดต่อผู้คนมากมายอ่ะ แล้วบางทีมันอาจจะมีการเข้าใจผิดของคุณได้เหมือนกันแต่เขาไม่อธิบายเพราะเขาคิดว่าก็ไม่ได้มีอะไรแต่บางคนอาจจะมีก็ได้นะ <laughs> ไม่รู้ แล้วค่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณเริ่มจะหมดใจแล้วคุณอยากจะไปเปิดโอกาสไปเปิดโลกใหม่ กลับมาสวยสดใสหรือดูดีขึ้นเพื่อไปเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆละนะคะ จากที่เขาอาจจะเคยรู้สึกว่า คุณยังคงมองเขาในด้านดีเสมอ นะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณเริ่มไม่เหมือนเดิม จริงๆที่คุณอาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะ เหตุผลหนึ่งก็อาจจะมาจากตัวเขาด้วยล่ะค่ะ ที่ หล่อหลอมให้คุณต้องเป็นอย่างนี้จากการที่คุณอาจจะพยายามทำเนาะแล้วเขาอาจจะ whatever อะค่ะ นะคะการให้และรับอย่างไม่เท่าเทียมอะไรประมาณนี้เนาะมันทำให้เขาอะนะคะอยากจะคุยอยากจะสื่อสารกับคุณนะอยากจะคว้าตัวคุณไว้ก่อนที่เขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะคว้าตัวคุณไว้ ก่อนที่คุณจะหลุดลอยไปจากเขานะคะเขาอาจจะอึ้งอยู่ อยากจะบางคนอาจจะพูดสื่อสารผ่านออนไลน์ นะคะเขาอาจจะคิดอยู่ว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไง จะสื่อสารกับคุณยังไงดี ตอนนี้บางคนอาจจะยังไม่ได้รับข้อความจากเขาหลังจากที่คุณแบบ ส่งไปนะคะเขาอาจจะคิดทบทวน อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะ แต่ถ้าคิดนานไปก็สายเหมือนกันนะ <laughs> คุณอาจจะไม่อยู่รอฟังแล้วก็ได้คุณแบบ ไป flirt กับคนอื่น ไปเปิดใจรับความสัมพันธ์ใหม่ดีกว่า ฉันยังมีสิทธิ์ที่จะสวย จะหล่อในสายตาคนอื่นนะคะเขาอยากสื่อสารอยู่นะ บางคนถ้าไกลอ่ะเขาอยากจะเห็นหน้าคุณ เห็นตัวคุณชัดๆ ใกล้ๆเห็นหน้าคุณชัดๆ ใกล้ๆนะคะ ได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจ เพราะเขารู้สึกว่าการคุยผ่านออนไลน์ มันไม่ work นะคะ นั่นแหละ แต่ว่าแล้วเมื่อไหร่มาเจอตัว <laughs> จะรอเจอตัวแต่ยังไม่ลงมือ ออนไลน์ก่อนก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการกลัวว่าคุณน่ะนะคะ จะ ไปเปิดใจรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ แล้วก็ยิ่งช่วงนี้คุณอาจจะหันมาดูแลตัวเองในหลาย ๆ ด้านนะคะ ดูดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้น ก็ยิ่งทำให้เขากลัวใจเนาะ แล้วมันมีอาการที่ห่วงก้างขึ้นมา มีความห่วงแหนขึ้นมาด้วยนะ คือเขาคิดว่าคุณกล้าที่จะแสดงออก หรือพูดถึงความชัดเจนขนาดนี้แสดงว่าคุณพร้อมที่จะไป บางทีเขาอาจจะคิดว่าคุณอาจจะมีตัวเลือกแล้ว คุณถึงกล้าพูด ทั้งที่จริงๆบางทีคุณอาจจะไม่มี ไม่ได้มีใคร spare หรือรองรับไว้ เพราะว่าคุณอาจจะรักทีละคน แต่ว่าคุณแค่ดึงจุดยืนของคุณขึ้นมาค่ะนะคะเขาอาจจะคิดว่าอ๋อมีคนใหม่สิถึงกล้าพูด จริง ๆ คุณอาจไม่ได้มีใครใหม่ คุณก็มีตัวคุณเองเนี่ยแล้วก็คุณอาจจะไปมี passion กับการงานการเงินอาชีพ การทำมาหากินก็แค่นั้นเองนะคะ คุณอาจจะเคยแบบ เป็นคนที่หวงแหนความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ แต่เขารู้สึกว่าคุณเริ่มไม่หวงแหนเขาแล้ว หรือเริ่มหมดใจที่จะหวงแหนความสัมพันธ์นี้ ก็มันเหนื่อยอะเนาะ เออ นะคะ Your kiss is the sweetest thing that I now madly long for. เขาอยากเผชิญหน้าคุณ ถ้ามีโอกาสเขาก็อยากจะแบบสัมผัสคุณด้วยความรักนะคะ ริมฝีปากอีกครั้งอะไรประมาณนี้ด้วย คือสัมผัสริมฝีปากแล้วดีกันเลยเหรอ มันก็ไม่ใช่เปล่าบางอย่างมันก็ต้องแก้ไขที่ต้นตอเนาะ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาจริงๆนะคะ มันอาจจะต้องมีการคุย ไม่ใช่อะไรอะไรก็มาป้อนคำหวานก่อน มันก็ไม่ใช่ป่ะ I love you นะคะ บอกรัก ได้ แต่ว่ามันก็ต้องมีการกระทำที่มารองรับคำว่ารัก ใครก็พูดได้ค่ะ พิมพ์ไม่กี่ครั้งก็พูดได้ ออนไลน์ก็พูดได้นะคะ แต่สิ่งที่กระทำให้เห็นว่ารักและอยากจะปรับเพื่อให้ความรักมันทำงานเป็นทีมเวิร์กมันต้องมี มันต้องเห็นเนาะนะคะ I miss your kiss นะคะ คิดถึงรอยจูบ อยากจูบ อยากใกล้อยากสัมผัสนะคะ บางคนเขาอาจจะพูดคำหวานเก่งคารมดี แต่การกระทำเป็นศูนย์ก็ได้นะคะ I hate being alone ไม่ชอบเลยที่ต้องอยู่ตามลำพังนะคะ บางคนก็อาจจะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายแวดล้อมนะคะ แต่เหมือนใจเขาอาจจะเงาๆนะคะ เมื่อไร้คุณไป ก็ไม่รู้นะคะแรนดอมนี้เรื่องของใคร ถ้าใช่รับนะคะ ไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ